6 เมตร
สวัสดีครับสวัสดีคนครับ ผมจอร์ channel วันนี้ผมเล่นนะครับเอาชีวิตรอด EP 6 intro ผมใช้ไม่ได้นะครับคนคลิปจะไม่มี intro นะช่วงนี้ ขออภัยด้วย คลิปมันติดคลิป intro มันติดลิขสิทธิ์แล้วพวก EP 2พวกที่หายไปที่ผมลบไปอ่ะคือ มันติดลิขสิทธิ์ผมเลยลบออกนะคน แล้วไฟล์คลิปก็ผมก็ลบไปแล้ว ผมก็เลยอัดใหม่ ลงทางใหม่ไม่ได้ ต้องขออภัยด้วย เมื่อกี้เพื่อนผมเจอเพชรเราไปดู เดี๋ยวพาไปดูคน เนี่ยคนเมื่อกี้เพิ่งเจอเพชรน่ะ <laughs> เมื่อกี้ก่อนอัดทุกคน ใช่เพิ่มทางน้ำมือ
ใช่
ก่อนอัดประมาณคนละ โอ้ยเย็นครับ
<laughs>
ไปเพิ่มไป ช่วงนี้จะไม่มี intro นะ เดี๋ยวลองลงคลิป intro ก่อนนะ ไอ intro ปรับแต่งเองเอาง่ายไปช่องเพิ่มไปตรงอื่นดีกว่า
มาช่องเพิ่มสิเนี่ยเพชรน่ะ
ใช่ใช่แหละ โอ้โหไม่หยุดเลยเพิ่มโอ้ไปนะ เสียงสภาพอากาศสุเป็น3มันดังขึ้นไป
วอเตอร์
เสียงเพลงเสียงหลักด้วย คลิปนี้อันนี้จะหาเพชรพวกเพชรนะวันนี้ คลิปหน้าเราจะแบบ น่าจะพรุ่งนี้ลงเอ้ยเนี่ย คุณได้เพิ่มคุณนะ
อ่ะคนทั้งหมดเลย
คุณนะอ๊บอ๊บ3 เมตร6 เมตร ปั๊บ ปั๊บ10 เมตร ปั๊บ12 เมตรปั๊บเอ้ยไม่ขโมยอีกปั๊บ17 เมตรปื้ม 17 เมตร
17โอ้ดี
<laughs> เยอะ
เกือบหนึ่งกองแล้วเนี่ย
มาช่วยกันไหมปื้ม
พูดถึงฟังเลย
แกแต่แล้วคุณไปทางนู้นแล้วกันเอาไป ต้องกูเบอร์มา ทำเหรอ
สาม แย่งแย่งแย่ง <laughs> ขุดข้างบนด้วย3บล็อกอะ แค่นี้พอละไปเริ่มอีกฝั่ง เคลียร์ตรงนี้ก่อน ตามมาตามมา เอาของไปเก็บก่อนไป เดี๋ยวตาย
Frame rate ไม่ drop อ่ะคราวนี้
ฝากเอาท็อตมาด้วยนะ
ได้นะ กราฟมันเพราะมันหาไม่เจอ ได้ถั่วคำเลิบ
เว้ย
ฟ้าผ่าไม่อยู่ในเปื้อง
เฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลย
อะไร
ไอตัวเหมือนหนูอ่ะ
อ๋อ silverfish
เออ
ทริคง่ายๆหนึ่งท่อ
เมื่อก่อนมันจะเจอได้แค่ในไอ้นี่ จองโฮ
เก็บเก็บ เก็บ เอามา เอ้ยนี่ เอาเยอะไหมเพิ่มเอาเยอะไหม
เอามา สองกอง
ปั๊บ อ่ะได้สี่กอง
คนละสองไง
อ่ะ เอาโล่ด้วย นี่ก็เก็บกองนี้ปั๊บ เก็บ
แล้วฝากเอาโล่มาด้วย
อ้าว งั้นค้าใหม่เลยกัน ปั๊บ แล้วก็ มาจากปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ยรำคาญฟ้าผ่า อันเดียวดิ แต่ค้างมาเยอะไหม เราใช้มันทำมันไปแหละ อยู่ช่องไหนอ่ะ
ช่องเดิม
ช่อง รูเดิมไหมภูมิ นี่บอกไม่ต้องคุยต่อไง
ไม่เจอเลวินไง
อีวีเดิมไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ทันขุดข้างๆเลย แล้วก็เป็นเลวินที่เรา ยังไม่ค่อยเจออะไร เลวินที่เจอน่าจะปา monster
ก็ใช่ไง
นั่นแหละ ตอนนั้นเราลืมเลวิน
ไปมึงเอาไป อันนี้เราเคยขุดนะฝั่งนู้นอะมั้ง
เอ้ยฝั่งโน้นอ่ะ
ต้องขุด อันนี้โอ้โหว่า ออก กุดฮะ ก็ไม่น่าแล้วตู พุ่งมาไหนอ่ะ อ๋อเนี่ย
อุดละวะ
อ๋อ จะขึ้นเหล็กเหรอ
อืม เอ้ย ดูละวะ ฟิสิกส์เขาสุดยอดอะ
แย่ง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 
เฮ้ยเอ้ยเจอเพชร
ฮะไหน ว้าว มาคนมา
ไปดูก่อนมีกี่เม็ด เฮ้ยเฮ้ยไม่4 เม็ดแน่เลย โอ้ไม่ถึงสี่
ข้างล่าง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 
เฮ้ยเอ้ยถึง เออ
อุ้ยอุ้ยเหล็กเหล็กเหล็กอุ้ยเหล็กเหล็ก
ห้าหก หกเม็ดเหรอ
เพิ่มไม่ล็อกเพิ่มไม่ล็อกข้างล่างไม่ล็อก มามันปุ๊บปุ๊บ
ถึงแล้วเหรอตอนนี้เราอยู่วาย
ปุ๊บได้3 เมตร3 เมตรปุ๊บ
กดอ่ะ
9 เมตรอ๋อ
<laughs>
ปุ๊บไอ้
อ่ะ
12 เมตร
ดวงฟองเยอะ ดวงหมดตูด
ไม่รวมหมดแล้วปื้มเรารวมหมดก่อนปื้มอีก
เมื่อกี้พวกคุณได้ทีละเม็ดแล้วนะไม่ใช่
นั่นกด F เพื่อไว้อะไรเก็บปื้มผมนะครับ <laughs> กดใต้คอมเมนต์นะคน พิมพ์มา ไว้อะไรเก็บปื้ม ที่กินเกลือตลอดทั้งปี
ฟองมากิน
ไม่ ปื้มมากิน
วันนี้ อยู่โรงเรียนฟองกินเป็นฝ่ายเลย
ทำไมครับมีว่า
พอแล้วฟังอย่าลืม
คนละฝั่งไม่ได้มันรู้ไม่มีแล้ว
นี่นะคุณเอง
โอ้ยขัดใจว่ะทุกคน ทางนั้นมันมีเสียง
ทำไม
monster นั่นไง นี่ไงไม่มีอะไรเลยคน โอ้โห เป็นห้องเล็ก เฮ้ยขุดมั่วจะทอง ทองอนาคตเก็บไว้เพิ่มเยอะๆเลยเพราะต้องทำเป็นเอามาทำมาเล่
เอาเป็น Apple Chart
เอ็งช้าไม่ได้
ได้
ทำไง
ก็เป็นบล็อกไง
ทำไม่ได้
ทำได้
มันไม่ได้เอ็งช้าทำไม่ได้
ทำแบบ enchant อะ
อย่ามั่ว นั่นแหละ
มัน enchant ไม่ได้แต่มันใช้เป็นบล็อกทองไง เคยทำ Apple Enchant ป่ะ
ทำแต่ทำไม่ได้ เราทำแล้วทำไม่ได้
ทำได้
ทำได้เหรอ
เออ
แล้วทำไมพี่ๆเขาไม่ทำ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปทำให้ดูเอาป่ะ
มาดิ ไม่เชื่อเราทำนะ
ทอง อ่ะ ทองพอป่ะ
อ่ะเดี๋ยว
พอแล้วมั้ง
อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวไป ถ้างั้นเราบึ้มเรามาเล่นร่วมนะ
โอเคเดี๋ยวจะเต็มให้ดู
เกมหมด เดี๋ยวดูทุกคนดูเป็นพยาน เป็นพยานให้ทุกคน
เป็นหนึ่งคอมกาก กำลัง reload โลก 1.8.9 อ๋อกำลังออกเกมเลย <laughs> เอามาละ คิดว่าทำได้ป่ะ
ไม่ได้
เป็นชาร์จแน่นะ
มาทำไม่ได้แล้ว
ทำได้ดิ
อย่ามั่ว
เห็นไหม
ไหนไหน
เอ๊ะทำไมมันทำไม่ได้อ่ะ
ทำได้อยู่แล้ว ไม่
ปกติเป็นงี้ไม่ใช่
ได้มันทำอยู่แล้วมันไม่ทำได้อยู่แล้วมันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ได้อยู่แล้วอย่ามั่ว มันไม่มีสูตรทำไอ้เบิ้ลทองอินชาร์จ
อ๋อโอเคโอเค
มั่วโอ้โหมั่ว คนเล่นไหมครับเมื่อก่อนเขาจะรู้ตอนนั้นเราเคยลองทำแล้วไง เวอร์ชันประมาณนี้แหละ เวอร์ชันเก่าๆอ่ะมัน1.8 1.9อ่ะ เราทำยังทำไม่ได้เลย เพิ่งมาหาดิทดสอบไอ้สุดครับทำไอ้เอเปิลทองเอชาร์ด งงกับชีวิต
<laughs> โหเวอร์ชันเก่าเลย มันเป็นเวอร์ชันแบบว่าซูเปอร์เก่าอะฟองที่ craft ได้อะ
ใช่ไงเขาอ่านเอาออกไง
งงทิศอะ อันนี้ทางออก เจอเพชรอีกอะ
อ๋อชื่อไหนอะ
น่าจะ2 เม็ดเออ2 เม็ดจริงด้วย
ควรแล้วควรมาเลย เจอในบ้านผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคุณ <laughs>
เออ
คลิปนี้ก็หาแร่ตามปกติ
ไม่ อ้าวลงลาวาตาย
ฮะ
ปุ๊บ กี่เม็ดอะอ๋อ 4 เม็ด ปุ๊บ 7ปึ๊บ8ได้อยู่
ได้อยู่เพิ่มได้อยู่แบบนั้น มาทุกคนคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่ใช่หรอกขี้เกียจ
อ่ะแค่ได้
<laughs> ไม่ใช่อะไรไง ก็คลิปนี้ก็หาแร่เฉยมันไม่ค่อยอะไม่รู้ทำอะไรอ่ะ อะไรประมาณนั้นไม่รู้ทำอะไร เออใช่ให้เออเดี๋ยวให้ดูฟาร์มเหล็กนะ ผมจะไม่อ่านชื่อ <laughs> เดี๋ยวช่องมิน แล้วปึ๊บ เพิ่ม
ฟองเป็นคนตั้งอ่ะ
เอาไม่รู้จะทำอะไรไงตอนนั้นมันเบื่อ
เบื่อใครอ่ะ
ก็เบื่อ
เออเอาจริงอีกอ่ะ
เอ้าเพิ่ม ไอบี้หาย
ฮะ จริงเหรอ
อ๋อไอบี้บักเพิ่มไอบี้บัก ไอบี้บัก
อ้าว
เพิ่มมันบัก
ตกลงมันอยู่ปะเนี่ย
มันอยู่แต่เราไม่เห็น
อ๋อ
เนี่ยดูดิทุกคนดูดิ
นี่ไปเจอเพชรอีกแล้ว
เดี๋ยวออกเข้ามาคนดู
โอ้ยเฮ้ย โอ้ my god
เพิ่มอะไรกี่เม็ด
5 เมตร
ห้าออก เอ้ยเนี่ยมาแล้ว มันบักเมื่อกี้ เนี่ยคนหัวลิดเราดู ปุ๊บปุ๊บไอ้อันนี้โอ้โหอันนี้น้อยนะไม่เอาไม่เอา ต้องอันนี้ต้องอันนี้ ตัวนู้นนู้น เดี๋ยวไปดูนึงก่อนแล้วก็ปิดคลิปเลยคน มาปั๊บโอ้โหคนดูคนดู กี่ก้อนเนี่ยโอ้โห อันนี้แค่วันเดียวนะบึ้ม
ยังไม่ถึงวันเลย
เออใช่ใช่ ประมาณนี้อ่ะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ผมขอไป ทดลอง intro ก่อนว่ามันใช้ได้ไหมนะ เจอกันครับ